อย่าอยู่เลยแมนยูอยากปล่อย ดาวดับก่อนปิดตลาดฤดูหนาว แม้ดีลล่มหลังบอกลาเพื่อนร่วมทีมไปแล้วฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะรายงานล่าสุดว่าไทเรน มาลาเซีย แบ็กซ้ายดาวดับต้องฝันค้างในการย้ายหนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนปิดตลาดฤดูหนาวในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ ก่อนหน้านี้ไทเรน มาลาเซียกำลังจะย้ายไปเบนฟิกายักษ์ใหญ่ลีกโปรตุเกสด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ หลังจากแมนยูคว้าตัวแพซิกดอกูวิงแบ็กซ้ายทีมชาติเดนมาร์กมาจากเลเช ซึ่งก็มีรายงานว่ามาลาเซียได้กล่าวคำอำลากับเพื่อนร่วมทีมที่ศูนย์ฝึกแคริงตันแล้ว แต่ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน ระบุว่าดีลของไทเรน มาลาเซียได้ล่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากเบนฟิกาไม่สามารถตกลงค่ายืมตัว รวมถึงเงื่อนไขซื้อขาดตามที่แมนยูเรียกร้องได้ แม้ว่าตัวนักเตะจะตอบตกลงแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามโรมาโนยังบอกอีกว่าแมนยูยังต้องการปล่อยตัวไทเรน มาลาเซียออกไปให้ได้ก่อนปิดตลาดนักเตะฤดูหนาวในวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ ขณะที่เดลีเมสื่ออีกสำนักระบุว่ายังมีเรอัลเบติสและกลาสโกเซลติกที่ยังสนใจคว้าตัวอยู่